สวัสดีค่ะ มาอยู่ในร้านหนังสือค่ะ พาแม่ย่ามาซื้อ <coughs> พาแม่ย่ามาซื้อ Joulukortti Joulukortti หมายถึงว่าเป็นการ์ดอะค่ะ การ์ดวันคริสต์มาส เพราะว่าช่วงนี้คนฟินเริ่มจะแบบว่าส่งการ์ดไปให้ใครต่างๆนานา ให้ญาติให้เพื่อนให้อะไร แม่ย่าซื้อไป 15 อัน ดูหมวกบี เท่ไหมอะ หมวกสามีค่ะ สามีบอกบีเอาไปเลย อันนี้ก็น่ารักดี อันนี้เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านแล้วเราก็ไปใส่ไอ้นี่เองก็ได้ไปตกแต่งเองสำหรับตกแต่งเอง อันนี้ 50% วันนี้คนเยอะค่ะ นี่ไง นี่ถ้าบีเรียนจบบีก็จะได้หมวกแบบนี้แหละ เนี่ย อันนี้คือหมวกของคนที่สำเร็จการศึกษานะคะ แต่ว่ามันก็จะมีหลายอาชีพ มันก็จะเข็มตรงนี้มันก็จะมีหลายแบบสำหรับคนที่จบผู้ช่วยพยาบาล พยาบาลก็แล้วแต่สาขาค่ะ คนที่จบมา แล้วแต่สายอาชีพเนี่ยก็จะเป็นหลายแบบหลายเข็ม ดูแม่ย่ายืนต่อแถวซื้อสแตมป์ Äiti mä menenไปชัวอันนี้ก็พวกอะไรอะกระดาษห่อของขวัญที่มันจะแบบว่าดูดีหน่อยให้ผู้ใหญ่ให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะสวยนะคะ เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยอันนี้ใหม่เหรอคะ ใหม่เหรอ part ที่เท่าไหร่ อ๋อ part ที่ 1กับ part ที่ 2นะคะ part 1 part 2อันเก่า อันเก่า บีก็ไม่มีอะไรทำ รอแม่ย่า รอแม่ย่าซื้อสแตมป์อุ้ยน่ารักดีเนาะถ้ามีลูกนี่ไม่เหลือนะเนี่ย <laughs> นี่ 9 ยูโร อันนี้ 380 บาท น่ารักดีเนาะ น่ารักมากเลย แบลถ้าบีมีลูกของคงเต็มบ้าน เต็มจริงๆ เดี๋ยวนะบีบอกแม่ย่าก่อน Äiti, äiti, mä menen tonne oppikirjaa.
Joo.
ไปค่ะ บอกแม่ย่าละ เดี๋ยวบีจะพาไปดูไอ้นี่หนังสือเรียน หนังสือเรียนที่บีชอบมาหาที่เนี่ย ที่นี่นะคะ ถ้าคนเริ่มเรียนใหม่ๆเนาะ ถ้าคนเริ่มเรียนสายอาชีพแล้วอะ ถ้าเราจะมาหาหนังสืออย่างเงี้ย ถ้าบางทีถ้ามันไม่มีในกลุ่มใน Facebook ในอะไรเงี้ย ที่เขาจะตั้งกลุ่มขึ้นมาว่า เออสำหรับแลกเปลี่ยนหนังสือเงี้ย เราก็มาหาที่นี่ได้ เราก็มาหาที่ร้านขายหนังสือได้ มันก็จะมีหนังสือมือหนึ่งแหละแน่นอน แล้วก็มันจะมีหนังสือมือสองด้วย ก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงเนี้ย ไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ นี่นะคะ อันนี้คือตอนบีเรียนอยู่นู่นนะตั้งแต่พื้นฐานนู่นเนี่ย บีเรียนอันนี้ บีเรียนอันนี้ Kuntoutumisen tukeminen หมายถึงว่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายของคนไข้ แล้วก็จะมี Ruoka ja puhtaus อาหารแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เรียนค่ะ Suomalaisten sairaudet หมายถึงว่าโรคของคนฟิน Turvallisen lääkehoidon perusteet อันนี้หมายถึงพวกไอเนี่ยอะไรนะ Minä kattelen, onks mit, joo, kiitos, kiitos. นี่บี อันนี้คือยา การใช้ยาที่ถูกต้อง และปลอดภัยนะคะ แล้วก็อันนี้บีก็ได้เรียน อันนี้บีก็ได้เรียน คือแพงมากเลยหนังสือเล่มหนึ่งอะ Hoitamalla hyvä olo อันนี้ก็ได้เรียน แล้วก็อันนี้บีก็ได้เรียน Kasvun aikaa หมายถึงการเจริญเติบโต ช่วงการเจริญเติบโตของเด็กอะไรเงี้ยค่ะ เด็กที่กำลังจะพัฒนาเจริญเติบโตขึ้นมา ว่าเด็กมีการพัฒนายังไงอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีอีกหลายอย่าง นี่แค่พื้นฐานนะที่ต้องเรียน พื้นฐานที่ต้องเรียน โอ้ยหนังสือเมื่อกี้ที่บีเรียนพื้นฐานไป แล้วก็จะมีพวกสำหรับแยกสายอาชีพมาก็คือเป็นผู้ช่วยทันตแพทย์ มันก็จะมีหนังสืออีกแบบหนึ่ง ซึ่งเรียนเล่มเดียวค่ะ แล้วก็เราก็จะได้แบบว่า เราก็จะได้ชีตนะคะ ครูเขาก็จะแจกชีตในการเรียนตลอด ก็จะไม่ได้ใช้หนังสือเล่มอื่น นี่แล้วก็นี่เป็นเนี่ยบีชอบไอ้นี่มากเลย ที่บ้านบีเยอะเยอะมากเลยเป็นแบบ ถ้าไม่เวอร์เกินนะเป็นร้อยๆเล่มอะ พวกแบบว่า Puutarha พวกแบบ ทำจัดสวนพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Piha puutarha เนี่ยค่ะวิธีจัดสวนยังไง เอาต้นไม้ลงหน้าไหนอะไรเงี้ยบีชอบมากเลย เพราะบีจัดสวนเองอะที่บ้านพักร้อนบีทำเองหมดเลย ที่เห็นนะ Äiti tänne ไม่ยา Oot siellä saanut?
Joo, sain.
Joo, hyvä. No mitä sitten?
Hyvä. Mennään sitten.
Jep.
Ja sai jotain. Onko teille tullut tämä kuori jo, tällainen punainen kuori?
Mistä?
Onko tullut?
Ei, ei vielä.
Joo, ei meillekään tullut. Ja sitten ei mulla olekaan, niin hän antaa tuosta samalla.
ไปต่อ นี่พามาดูไฟ นี่ไง เพียบเลย แต่อันนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบเป็นพลาสติกแบบบางอะบีไม่ชอบ นี่ก็จะมีแบบนี้ เห็นไหม สวยดีเนาะ เป็นไฟ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกแบบว่า อันนั้นเป็นพวกพลาสติกบางหมดเลย บางมองบาง ซึ่งมันอาจจะไม่ทน Tiesi äiti, tämmöstä niin siellä Jyskillä.
Mitä?
Jyskillä. Mä kävin katsomassa joku päivä niin vitosella.
Niin, joo.
Yeah. Paljon tää maksaa?
Ne myy jossain niillä, kato, joku
799.
No niin, just. No ne on niin edullisia kuitenkin.
799. 8 ยูโร 8 ยูโร นี่ไงที่บีซื้อไป นี่แบบนี้ที่บีซื้อไปนี่ แบบนี้อุ๊ยอย่างนี้ก็สวยดีเนาะ14 ยูโรแพงกว่า นี่ที่บีซื้อไป 13 ยูโรนะเห็นไหม
Hei, se unohtui se almanakka.
Joo.
Almanakka mun piti ostaa.
อ่า Mennään takaisin. แม่ย่าลืมซื้ออีกอย่างหนึ่งที่ร้านหนังสือ นี่ไง มันไอที่บีซื้อไปมันจะเป็นแบบห้อยอันนู้นใช่ปะ แล้วก็มีแบบตั้งด้วยนะ แต่ว่าบีไม่มีพื้นที่ที่จะตั้งอะ เฮ้ยแต่ตรงหน้าต่างตรงที่หนึ่งมันก็มีตั้งได้ แต่ถ้าจะให้ดีคือแบบห้อยจะดีกว่า มันจะดูสวยกว่า อันนี้ที่แบบที่บีซื้อไป นะคะ แล้วก็จะมีแบบดาวแบบนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ อีกสีหนึ่งแต่บีอยากได้อย่างนี้มากกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า เนี่ยมันจะดูแบบ น่ารักกว่า นะคะคงใหญ่พอกัน บีก็จะเอาอันนี้แหละ แล้วก็จะมีแบบอื่นด้วยเดี๋ยวให้ดูแบบอื่น แบบอื่นก็จะมีแบบเนี้ย แบบนี้ อันนี้ก็โอ้โหอันนี้แพงมากเลย อ๋อ เพราะมันมีไอ้นี่ด้วยไง มีไฟอยู่ข้างในไง เป็นไฟอันใหญ่อะมันก็เลย 40 ยูโร อันนู้นเป็นแบบตาข่ายเท่ๆดีเนาะ เป็นแบบเรโทรดี อันนี้เป็นแบบตั้ง อันนี้ก็จะดูดีหน่อย อันนี้เป็นเขาตั้งตามโต๊ะอาหารค่ะแบบเนี้ย ตามหน้าต่างก็ได้ละมั้ง แต่ 25 ยูโร อันนี้บ้านบีก็มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว คือเยอะมากเลยที่บ้าน คืออยากจะเปลี่ยนทุกปีอะแต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วก็มีแบบนี้ด้วย แล้วก็มีแบบนี้ด้วย สวยดี เยอะแยะไปหมดเลย นี่ไงที่เขาโชว์แบบข้างบนน่ะ เห็นไหม แบบไหนดี แบบนั้นก็น่ารักดีเนาะ อันนั้นอะมันเล็กดีแล้วก็กระทัดรัดดี อันนู้นไงที่พี่เบจะเอาอะสวยไหมอะอันเนี้ย ก็เท่ดีนะ ถ้าสมมติว่าแบบมันอยู่ในที่มืดๆอะเออ ก็สวยดีนะ บีคงจะเอาอันเนี้ยแหละ ไหนไปดูแบบอื่นสิ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นอันตกแต่ง น่ารักดีเนาะ นี่ไงข้างบนเขาก็เป็นโชว์ให้ดู นี่ เห็นไหม มีเป็นแบบคริสต์มาสด้วยนะ เป็นแบบ Joulutonttu อะไรนะ เป็นตัวซานตาคลอส <laughs> เนี่ย เพียบเลย ช่วงนี้ก็จะมีอะไรในช็อปก็จะเป็นพวกนี้แหละ ไฟแล้วก็ซานตาคลอสพวกอะไรอย่างเงี้ย เยอะ ไปต่อ
Mikä se nää?
นี่นะ
Onks nää soit?
<laughs>
Ei. Onks nää vaan ihan koriste?
เอ เฮ้
On soittorasia. Onko se vähän sellainen, että se soi?
Ai.
Luuletko?
En minä tiedä, mitä tässä sanoo. น่ารักดีอะมันเปิดไฟได้
LED valaistu.
LED valaist juu.
Joo.
ไม่ดีอันนี้ Sulla on tämmönen. Mulla onkin, mutta pienempää.
Niin, mulla on se, niin on semmoinen.
Hei!
Joo. Joo, se on ja kato se valasee se toi LED.
อันนี้เปิดไฟได้ น่ารักดี เฮ้ ยอันนี้ก็สวย
Mitäs, onks nää
อันนี้มองไม่ชัดนะ อันนี้เป็นนก เป็นนกอุ้ย มีหลายลายมาก คือนก ดึง อายาดูวันใหญ่ แบบนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็เป็นแบบตั้ง อย่างนี้ก็ถูกๆกับ7 ยูโรถูก
Missä tämän hinta on?
Tässä 349 3 ยูโร50 เซนต์
Laittelit siihen ei.
<laughs> นี่มาอีกช็อปหนึ่งบีพามาดูโอ้ อันนี้คือต้นสน ต้นคริสต์มาสเล็กๆ เอาไปไว้ในบ้านได้ Mikä?
Ihan toi tollasta.
Ui, amaryllis. Aika pitkä varsi.
Niin on. Kato, se on pimeäs nyt kasvaa.
Joo, eilen käytiin Honkarissa niin matala
Mikäs?
varsi niin 8 tai 9 euroa.
Toi on 3,5.
No niinpä, joo, sen takia. เนี่ยค่ะ ก็จะมีอะไร เทียน เทียน อันนี้คือเป็นแบบแบตเตอรี่นะ ปึ๊บ แล้วก็กดตรงนี้เป็นแบตเตอรี่ แต่ว่าตอนนี้แบตเตอรี่ไม่มี โอ้โห ก็จะมีไฟแบบหลายอย่างมากเลย ดูข้างบนสวยมาก เฮ้ย นี่ไง แบบนี้ก็สวยนะเนี่ย เฮ้ย นี่นี่นี่ของบีมีแบบนี้เมื่อก่อน นี่นี่นี่มีแบบนี้ นี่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 แบบนี้เห็นไหม สวยมากเลย แต่ไฟมันพังไปแล้ว 13 ยูโร เฮ้ย ทำไมที่นี่มันแพงกว่าร้านเมื่อกี้กะ อันนี้ 13 14 ยูโรนะเนี่ย ไฟคริสต์มาส แล้วก็มีสีขาวด้วย ราคาเดียวกัน เฮ้ย เดี๋ยวบีพามาดูนี่
Sieltä saa sitten nämä minkot.
นี่ อุ้ย
Pepillehän myös ostanut, mutta
อันนี้คือปฏิทิน
nähnyt koiran
ปฏิทิน หมายถึงว่า เราต้องเปิดวันที่ 1 เดี๋ยวบีให้ดูนะ Missä on ensimmäinen päivä? วันที่ 1 Nelonen.
Pitää katsoa etsiä.
Tuo Tässä นี่ อันนี้คือวันที่ 1 เราก็แกะออกมา แล้วข้างในมันก็จะมีช็อกโกแลต
Joo.
เฮ้ยอันนี้มีแบบนี้แล้วก็แบบนี้ Tää on ihana.
Eikö se ole? Se on aika nätti.
On. อุ้ยวันที่ 1เราก็เปิดวันที่ 1รอวันที่ 2แล้วก็เปิดวันที่ 2มันจะถึงวันที่ 24
Piilet tällään.
นี่โอ้ย Kiva.
Joo. Tällään otetaan piilet.
ฮะ
Eikä maksa paljon. Saa
เฮ้ย
kiitokset.
แม่ย่าบอกซื้ออันนี้ให้บี
Suklaata täällä on.
นี่แม่ย่าบอกในนี้มันมี suklaata
No niin.
Ihana. บีนึกว่าแพงแม่ย่าบอกว่าเออฉันจะซื้อให้เธอดู 1 ยูโร 8 เซนต์ Mennään กระดาษห่อของขวัญดูแม่ย่า
Tässä on tosi paljon. Kato toikin
On.
149 ja tuossa joku 2 metriä.
อ๋อ joo.
Ja tässä on 10
Tämä on enemmän.
Niin on.
นะคะแม่ย่าซื้อ2ยูโร49 2ยูโร Emme อุ้ย อันนี้บีชอบมากแต่หวานมาก ฝั่งนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตทั้งหลายแหละอันนี้คือของคนฟินเลย นี่ Tää on hyvä.
Onko?
อืม Mustikka.
Ai, siellä on
สตรอเบอรี่ไม่ใช่บลูเบอรี่ Tää on paras ikinä.
Onko?
Lakka, joo. Minä tykkään. Tai en tiedä tykkää se.
No minä niin vähän otan sitä, mutta lakkahan on hyvää.
Joo.
Sehän on hieno.
นี่ Likööri.
Mariana.
อันนี้ข้างในมันจะเป็นรัมอันนี้ข้างในมันเป็น
Ne on
ร่มไหมเป็นรัมข้างในอร่อย Joo. นี่อันนี้บีก็ชอบ มันหวานอร่อยดี หวานนุ่มลิ้น อุ้ยเยอะแยะ เต็มไปหมดเลย Minttu อันนี้เป็นมิ้นท์
Minä olen ennen tykkäsin aina minttu.
Minttu, อันนี้เป็นมิ้นท์เฮช็อกโกแลตมิ้นท์
Jotkut tuollaiset pienet vielä.
Joo.
Että me ottaisin.
Tämä Mirva on ostanut aina. Joka vuosi hän osti.
Ai jaa.
Joo, enkeli, suklaa.
Niin se on ihastunut sitten siihen.
Suklaapatukoita.
Se on, onko se Marabou? Ei panda, mikä sitä?
อันนี้อร่อยอะ
Ai tuossa
พี่สาวชอบซื้อ
Joo, tuossa alapuolella.
โอ้ เป็นแสน
Sanopas Pii, mitä ottaisi tuommoiset Pienet, ettei Kauheasti kannata ostaa suklaata.
Mietin. Pienet.
Se tuntuu, ettei vaan ihmiset syö liikaa. Täytyy säännöstellä.
Joulupukki.
Eikö noi olisi helpompia noin?
Niin joo, kyllä.
Siihen on,
Tän
katso, siihen on enkeli.
Niinpä, joo.
Mitäs tässä on päivämäärä? 10.17 ihan tuore. Aika nätti. Eikö se ole?
Joo. Pandatonttu.
Mä ostaisin tällaiset vaan ja sitten
Tää onkin aika hyvä.
annan tota. Kuta, tässä lukee, että hasselpähkinä täytteellä.
Onks tää erilaista makuja? No ainakin mansikka, banaani, tummaa suklaata.
Onko?
Joo. Mikä sulla?
Mulla on tällainen joulu.
Ei muuta kuin se, joo. อันนี้รู้สึก
Ups.
อุ้ย minä ottaisin tätä. <laughs> อันนี้บีเอา <laughs> มันมีหลายรสชาติ มันมีหลายรสชาติอันนี้ นี่
Tällaiset meille jouluksi
นั่นนะเลือกอยู่ ไหนดีนะ
Tehtyä
Ai molempi.
Niin, sitten
<laughs>
me jokaiselle.
Joo. ปึ๊บไปต่อค่ะ
Nyt niitä ei kato
เราก็ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่ ดูไม่ยากบีจะชอบนี่ไหม
Mitäs siinä lukee?
Konvehtteja. Pähkinöitä toffee.
Hei, kannattaisiko sitä pukkia ottaa?
ดูไม่ยากทำ
Ai niin, tää on se pähkinä.
อันไหนที่เธอชอบ เพราะว่าเขากินเยอะไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเอาไปตกแต่งบ้านเฉยๆ ก็เสร็จบีหมด <laughs> ดูค่ะ อือหือดูค่ะ เลือกเลือกเลือกดูไม่ยาก ซื้อไปไม่เคยกินนะคะ ยัดให้บีตลอด
Pii, eikö tää
เฮ้ย Toi on aika hyvä นี่นะคะ
Pitää ottaa
แผนกซื้อ
Huomaat
<laughs> Missä on päivämäärä? No, 2000 joo.
Kyllä nämä on kaikki. Kyllä nämä on kaikki.
นู่นนะคะ
Mitäs nämä nyt yleensä siis maksaa?
ก็ 3, 4 euroa ja toi on
Joo, se on se mitä se
นะคะเขาชอบเอาไปใส่แก้ว แล้วก็ไปวางบนโต๊ะอาหารอะไรเงี้ย ไปวางโต๊ะบนโต๊ะอาหารแล้วก็ใครมาก็หยิบได้ Konvehtteja. Tän
Nää
maito. Prima.
Prima. Eikö tää niin kuin... Mikäs tää
Tää varmaan ihan perus. Perus
Tää on ihan niin kuin noissa konvehtirasioissa saman näköinen.
kamaa.
Tämmöisiä.
อันนี้คือแหล่งโดนแหล่งที่สอง เดินเข้ามาก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้แบบเดิม เกชา Fazer.
Hei, kuule,
Fazeri.
Vaihtaa.
เกชา Saa vai jättää vaikka tohon. Joo, kyllä. เกชา อันนี้ก็คือแบบดั้งเดิมอร่อย
Mistä näistä nyt kauheasti tykkää? Mistä sinusta on paras vaihtaa pois?
ดูไม่ย่าถามบี อันไหนที่เธอไม่ชอบสุดจะเอาออก เออ Tää varmaan.
Tämä on varmaan hyvä.
Mä en näissäkään mitään vikaa. Kunhan niitä ei vain edes minulle näin paljon. Että minä saisin nämä kaikki kaupaksi. Sitten sen pitää aina kysyä, että onko sulla vielä niitä siellä, kun mie en.
Tai itse asiassa äiti, otetaan tää pois.
Ai ne kaksi siitä vai?
Niin.
Otetaanko tääkin?
En mie tiedä.
Jos me otan minttuu tästä.
อืม เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน Missä minttu?
Onko se? No sitä mitä ajattelen, missä se on?
Toisella puolella, tuolla, joo, mennään.
Siellä on samoin,
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนดูถาม
hei. Ihan samoin.
Ai.
Ihan sama. Kato, täällä on justiin.
<laughs>
Ihan samat.
Joo, kyllä.
Ei sitten täytyy hakea ne takaisin.
Joo. อ้าวเหมือนกันเออก็ต้องเอากลับไป <laughs>
<laughs>
อุ้ย
Teille tulisi tekotungos, kun toi kävi sohvalle.
โอ้โหอุ้ยคือมันเป็นยักษ์ใหญ่มากเลย อุ้ย
Ai että tää on ihanaa ainetta tää.
อืม
Tää on.
อุ้ยมันนุ่มมากเลยแม่ย่าบอก
Hei, äläpäs nyt mene sinne likaantumaan.
<laughs> มันใหญ่มาก
Äläpäs nyt mene sinne likaantumaan. Pysy siellä.
อืม
Vanha glögi, niin
Glögi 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 อันนี้คือ
se on vanha. Ne ei,
แบบดั้งเดิมเครื่อง
Miika toi mulle
ดื่ม
sellaisen, ei se ei ole pullo, mutta se on varmaan tätä sama, mutta se on tää pahvijuttu.
อืม Perinteinen glögi
Niin.
อันนี้คือเครื่องดื่ม
Se on sokeriton se löki, mikä taikka siinä on makeutusainetta, semmoisen se toi.
ช่วง คริสต์มาสค่ะ ต้มน้ำแล้วก็เอานี้เทใส่
Mitä?
มา selitän ystävälle tai kaikille nyt.
Tein tästä tommosen se toi, mutta sitten
แล้ว ก็มีแบบนี้ด้วย
se on vielä, siinä ei ollut
นี่แบบนี้ มันจะหอม
sokeroimaton, justiin tää sokeroimaton.
มันจะอร่อยมากเลยค่ะเขาจะดื่มช่วงคริสต์มาสกัน ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ
Ai se puhut joku. Mitäs?
<laughs> Kato mikä tää on.
Mitäs? Niin, piparkakkutalo.
Piparkakkutalo อันนี้บีเคยทำนะ
Se on jouluna pidettiin ja sitten se syö.
หวาน นี่
Mut siinä on makea.
เนี่ย Todella makeata.
On. Ei sit kaikki voi syödäkään.
นี่
Mikä se on makkaramestarin pata? Lisää vain makkara. Hei,
หวาน
Pii, kuuntele.
อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
Kun muista.
Piparkakku อันนี้ไง
Onko siellä kauroja?
อันนี้เป็น
Onhan ne tietysti sotkuisia, kun ne syö.
Kauralyhde
Viinihän yleensä tulee.
อันนี้ไปปักนะรอให้หิมะลงแล้วก็ไปปักที่หิมะแล้วก็นกจะมากิน <laughs> ไม่ยากคำ
Onko siellä nyt joku toisessa päässä vai?
<laughs> เอ sen vain video
Ai se vai. <laughs>
เนี่ยมันเป็นเม็ดแบบเนี้ยเป็นเม็ดเหมือนข้าวเปลือกบ้านเราเลย แต่ว่าเดี๋ยว นกจะมากินโอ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 นตัด
Kyllä siellä on vissiin. On se.
สายต่อ
On siellä.
เนี่ยค่ะไปให้นกกินเพราะนกมันจะหาอาหารยากช่วงหน้าหนาวช่วงหิมะลง
Ja onko teillä ollut lyhyt?
บีพามาชมอันนี้ต่อ อันนี้คือฝั่งของลูกอม ฝั่งของลูกอม ไม่ดี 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 โอ้โห คือจะเยอะไปไหน ฟินแลนด์นี่เป็นอะไรที่แบบเป็นเมืองแห่งลูกอมนะเนี่ย โอ้ คือแบบเยอะมาก เยอะจริงๆ นะคะ อันนี้เขาจะชั่งไง มันจะมีที่ตัก นี่ ชั่ง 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 โอเค ถ้างั้นบีไปจ่ายตังค์กับแม่ย่าแหละ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย